จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณสูตรชุด2ตัวบนระยะสั้นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณชุด2ตัวบนของเรานะคะ ก็มีแค่2ชุดเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้นะคะท่านผู้ชมสำหรับการคำนวณหาเลขเด่นชุด2ตัวบนของเราในสูตรคำนวณนี้มีแค่2ชุดเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม เรามาทำการคำนวณโดยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จากสำหรับการคำนวณสูตรของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราขอแนะนำการจับชุด2ตัวบนระยะสั้นนะคะท่านผู้ชม แล้วก็สำหรับชุด2ตัวบนของเรานะคะ ก็มีแค่2ชุดเท่านั้นนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนนะคะ เอาหลัก10บนบวกหลัก10ครั้งที่3 3ครั้งนะคะ บวก1คงที่ แล้วก็สำหรับชุดข้างล่างนะคะ เอาหลักร้อยครั้งที่2นะคะ บวกหลักร้อยครั้งที่3 3ครั้งนะคะ เราจะจับชุด2ตัวบนด้วยกันนะคะท่านผู้ชมว่าสำหรับ2ชุดของเรานะคะ มีตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรนะคะ เป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้น ไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวัง ขอให้มีสตินะคะ ก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับชุดข้างบนนะคะ หลัก10บนเลข0 0บวก7ได้7 7บวก7 14 14บวก7 21 21ได้เลขเด่น1นะคะ1บวก1คงที่นะคะได้2นะคะ สำหรับชุดข้างล่าง หลักร้อยครั้งที่2นะคะ เลข8 8บวก0 3ครั้งก็ได้8นะคะท่านผู้ชม จากสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก6 2 8จ้ะ สำหรับแนวทางการคำนวณชุด2ตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้นะคะ เลข1และเลข2และชุดข้างล่างนะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นเลข8นะคะท่านผู้ชม ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก6 2 8เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข2นะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ เลข8ตัวเดียวในการคำนวณนะคะท่านผู้ชม2ตัวบนออก28นะคะท่านผู้ชมจ้ะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาชุดข้างบนนะคะ หลัก10บนเลข2 2บวก2ได้4 4บวก2ได้6 6บวก2ได้8ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก1คงที่นะคะได้9จากสำหรับชุดข้างล่าง หลักร้อยครั้งที่2นะคะเลข8 8บวก9 17 17บวก9 26 26บวก9 35 35ได้เลขเด่น5นะคะ5ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก395 จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นชุด2ตัวบนในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข8และเลข9และชุดข้างล่างคำนวณได้นะคะเลข5ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนในงวดถัดมานะคะ395เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะและชุดข้างล่างนะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นตัวเดียวเลข5นะคะท่านผู้ชมก็เข้าเต็มๆนะคะสำหรับ2ตัวบนในงวดนี้ออก95นะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาชุดข้างบนนะคะเลข9 9บวก7นะคะ16 16บวก7 23 23บวก7 30 30ได้เลขเด่น0นะคะ0บวก1คงที่นะคะได้1สำหรับชุดข้างล่าง หลักร้อยครั้งที่2นะคะเลข3 3บวก8 11 11บวก8 19 19บวก8 27 27ได้ตัวเลขเด่น7นะคะท่านผู้ชมสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก307จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นชุด2ตัวบนในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข0และเลข1และชุดข้างล่างคำนวณได้ตัวเลขเด่นตัวเดียวเลข7นะคะท่านผู้ชมผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนในงวดถัดมานะคะ307เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นการคำนวณตัวเดียวเลข7นะคะท่านผู้ชม2ตัวบนออกมาแล้ว07นะคะท่านผู้ชม สำหรับ07นี้นะคะคืองวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเลขเด่นการคำนวณของเรานะคะ ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข0และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข7ในการคำนวณนะคะ2ตัวบนออก07นะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์พ.ศ. 2564นะคะสำหรับแนวทางการคำนวณของเราในวันนี้เป็นการคำนวณชุด2ตัวบนระยะสั้นนะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณของเรานะคะก็จับชุดได้แค่2ชุดเท่านั้นนะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ ชุดข้างบนนะคะหลัก10บนเลข0นะคะ0บวก8ได้8 8บวก8 16 16บวก8 24 24ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก1คงที่นะคะได้5สำหรับชุดข้างล่าง หลักร้อยครั้งที่2นะคะเลข2 2บวก2ได้4 4บวก2ได้6 6บวก2ได้8ได้ตัวเลขเด่น8นะคะท่านผู้ชมเลข8ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมสำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรชุด2ตัวบนระยะสั้นของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วชุดข้างบนนะคะได้เลข4และเลข5และชุดข้างล่างนะคะสำหรับตำแหน่งหลักหน่วยบนนะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นตัวเดียวเลข8นะคะท่านผู้ชมสำหรับการจับชุดนะคะทั้งหมดได้2ชุดนะคะท่านผู้ชมมีแค่2ชุดเท่านั้นนะคะที่แนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ได้48นะคะ48 45โอ้ขออภัยนะคะท่านผู้ชมขอโทษด้วยนะคะ58นะคะท่านผู้ชม ขอกราบขอโทษด้วยนะคะท่านผู้ชม สำหรับการจับชุด2ตัวบนของเราในวันนี้ทั้งหมดได้2ชุดนะคะท่านผู้ชม48 58นะคะ48และ58นะคะท่านผู้ชม นี่คือสำหรับการจับชุด2ตัวบนแนวทางในงวดประจำวันที่16 กุมภาพันธ์นะคะสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะชุด2ตัวบนระยะสั้นนะคะจับชุดได้2ชุดนะคะท่านผู้ชม48 58นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ